สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินบักม่วงกับยายบุ๋มเด้อพี่น้อง บักม่วงสดๆพี่น้อง อ่าเพิ่นเอามาแตอุบลเอามาฝากนะพี่น้องเนาะ อุ้ยพี่น้องคักขนาดนี้ มาเด้อมาเด้อสิพากินบักม่วงมื้อนี้ แจ่วอันเฮ็ดน้ำพริกปลาหวานใส่กะปิจักหน่อยพี่น้อง สูตร แบบว่าเพิ่นเฮ็ดขายนั่นล่ะแต่ว่าอีบุ๋มมักกินเลยมาเฮ็ดเอาเอง อู้ยหั่นหอมแดงใส่ข้นๆพี่น้องมา อืม อืม แซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นมะม่วงพิเศษพี่น้อง เป็นมะม่วงปุ่มบ้านเฮาหรือมะม่วงเขาเอิ้นมะม่วงไงล่ะพี่น้อง อืมว่าปวดพอโพดเนาะ มาเด้อมาเด้อ ใครอยากนำมาเด้อ อืม ครับ หมูสดหวานๆ ตัดกัน หามองเบาบ่เจอพี่น้อง น้องมอง อยากกินส้ม ว่าหน่อยๆแหละพี่น้องส้มดีอย่างคักเลย แต่กระทรวง ตุ้ยหอมแดงใส่หน่อยพี่น้อง อืม ส้มคัก หอมแดง คำใหญ่ๆพี่น้อง ส้ม มาเด้อผู้ใดอยากนำ สุดยอด แซ่บ มาเด้อผู้ใดอยากมั้ง สมครับพี่น้องแซ่บแซ่บมั้งแต่ก็